โดยปกติแล้วเวลาที่เราต้องการจะใช้งานตัว StreamYard ใช่ไหมครับ เราจำเป็นจะต้องนั่งอยู่ตรงหน้า พี ซี หรือว่าแล็ปท็อปของเรา เพื่อที่จะสร้าง host ขึ้นมา โดยที่ตัว StreamYard นั้นไม่อนุญาตให้เราสร้าง host บนโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าถ้าหากว่าเราสามารถ host บนโทรศัพท์มือถือได้ นั่นแปลว่าเราจะไปใช้งาน StreamYard ที่ไหนก็ได้นอกสถานที่ แถมยังสามารถ control ทุกอย่างได้เหมือนกับอยู่บนหน้าจอ พี ซี วันนี้ผมก็เลยจะมาแสดงวิธีการใช้งาน StreamYard บนโทรศัพท์มือถือ Android กันนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะ StreamYard เนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้เราเนี่ยไปสร้าง host บนโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมลองทดสอบกับตัว iOS อย่าง iPhone ที่ผมมีแล้วเนี่ยมันไม่สามารถสร้างได้นะครับ จะเปิดเบราว์เซอร์ Chrome ก็ดี จะเปิด Safari ก็ดีนะ เขาก็ยังเรียกให้เราไปเปิดใน พี ซี อยู่ดีนะครับ ผมก็เลยอยู่ดีนึกยังไงไม่รู้นะฮะหยิบ Android นะตัว Xiaomi Mi แปด นะครับ เป็นเครื่องที่ผมใช้มาก่อนหน้าที่จะมาเปลี่ยนเป็น iPhone นะ มาลองใช้ตัว Chrome Browser ดู แล้วก็ปรากฏว่าสามารถหาทางเปิดตัว StreamYard นะครับ หลอกมันว่าเรากำลังใช้งานอยู่หน้า พี ซี ได้ ก็เลยเกิดมาเป็นตัวคลิป tutorial คลิปนี้นะฮะอ่ะเราเรามาลองดูนะครับว่าวิธีการที่ผมทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีข้อจำกัดยังไงบ้าง ถ้าหากว่าเราใช้งานตัว StreamYard ผ่านบนโทรศัพท์มือถือ Android นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ สิ่งที่ทุกคนจำเป็นจะต้องดาวน์โหลดลงบนโทรศัพท์มือถือ Android ก่อนนะครับ ก็คือตัว Chrome Browser นะครับ ซึ่งไอตัว Chrome Browser เนี่ยมันเป็นเบราว์เซอร์ที่สร้างขึ้นมาโดยทาง Google เองนะครับ ฉะนั้นตัว Chrome Browser เนี่ยสามารถที่จะใช้งานฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างได้เหมือนกับบน พี ซี นะครับ แล้วก็สามารถเรียกฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ทำให้ตัว StreamYard เนี่ยเข้าใจว่าเรากำลังใช้งานตัว StreamYard อยู่บน พี ซี ได้นะครับ อันนี้ผมทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะ แล้วก็เราจะทำการเข้าเว็บตัว StreamYard ก่อนนะครับ ผมก็จิ้มไปตึ๊บคนอื่นก็พิมพ์เอานะฮะ อันนี้ผมทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยล็อกอินหรือว่าสร้าง Channel ที่เอาไว้สำหรับให้มันทำการ live stream มาก่อนก็ทำการสร้างไปก่อนนะครับ ใครไม่รู้ว่าวิธีการทำยังไง ผมจะใส่การ์ดคู่มือนะครับ คลิปการใช้งาน StreamYard ไว้ข้างบนนี้นะฮะ คลิกเข้าไปดูกันได้นะครับ อันนี้ผมสร้างตัว Broadcast เอาไว้แล้วอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือตัว Test นี่แหละนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ Broadcast Studio นะครับ จะเห็นว่าเขาฟ้องมานะว่า กรุณา host the broadcast on your laptop หรือ desktop นะครับ เนี่ยมันไม่ยอมให้เราทำงานบนโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ฉะนั้นเพื่อที่จะให้หลอกมันนะครับ เพื่อที่จะให้มันทำงานได้ ให้ทุกคนมองที่มุมขวาบนของจอนะครับ จะมีจุด สาม จุดอยู่ ให้เรากดไปปึ๊บน่าเลื่อนลงมาด้านล่าง จะเห็นว่ามันมีคำว่า desktop site อยู่ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะ ที่เรืองแสงอยู่ตรงนี้ อ่า ติ๊กตรง desktop site ไปนะครับ ปึ๊บ นี่ เราก็เข้ามาที่ Broadcast Studio ได้แล้วเห็นไหมครับ อ่า สามารถเรียกกล้องออกมาได้ เรียกไมค์ออกมาได้ เหมือนกับเวลาที่เราใช้งาน StreamYard บน พี ซี เป๊ะๆเลยนะครับ ลองดูซิว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้จริงหรือเปล่า อ่ะ กดที่ปุ่มแคมไมค์นะฮะ Camera ผมลองเลือกเป็นกล้องหลังดูซิ นี่ นี่กล้องหลังนะฮะ อ่า เห็นไหมกล้องหลังทำงานแล้วนะ นี่มาส่องไปที่จออยู่นะครับ ที่ โอ บี เอส กำลัง record หน้าจออยู่ตรงนี้ อ่ะ กลับมาที่กล้องหน้า ปึ๊บ อ่ะ กล้องหน้าทำงานแล้วครับ ลองเปลี่ยนความละเอียด นี่ อ่ะ สมมติ อยากจะกิน bandwidth น้อยๆ เราก็เลือกความละเอียดน้อยๆนะฮะ ถ้าอยากได้ความคมชัดก็เลือกเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไปได้นะครับ ทีนี้ Audio นะฮะ ตอนที่ผม test อ่าไลฟ์ให้ดูในเพจนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าผมสามารถใช้ตัว headset ที่เป็น Bluetooth ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถเลือกได้เช่นกัน ถ้าหากว่าเราทำการ pair ตัว Bluetooth เอาไว้นะครับ แล้วเราก็ยังสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะเอาเป็นตัว speakerphone หรือว่า headset นะครับ ถ้าหากว่าเราเสียบ headset อยู่ ไอตัวนี้ก็จะเอาเสียงจาก headset เป็นหลักนะฮะซึ่งมันก็โอเคที่จะทำให้เสียงของเรามีคุณภาพมากขึ้นนะฮะ โดยที่ถ้าหากว่าใช้ตัวไมค์จากโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว เสียงรบกวนมันอาจจะเข้ามาได้ง่าย เราก็ใช้ headset แทนหรือว่าใช้บลูทูธแทนก็ได้นะครับ อ่ะ Green Screen สามารถใช้ได้ด้วยถ้าหากว่าเรามี Green Screen อยู่ข้างหลัง ซึ่งผมไม่มีไง ผมก็จะข้ามฟังก์ชันนี้ไปนะครับ เห็นไหม อ่ะ เสร็จปุ๊บเราปิดไปนะครับ ปึ้ง Display Name ตั้งทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด Enter Broadcast Studio นี่คือหน้าตาของตัว Broadcast Studio ตามปกติที่เราเห็นใน พี ซี เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันย่อขนาดลงนะฮะ ผมจะ add ตัวเองเข้าไป ปึ๊บ เห็นไหม เข้ามาได้แล้วนะครับ เราจะหยุดกล้อง เปิดกล้อง mute เสียงเรา เปิดเสียงเรานะครับ เปลี่ยน cam ไมค์หรือว่า invite ได้ตามปกตินะครับ เพียงแต่ว่าการ invite อันนี้ผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ถ้าหากว่าเรากด invite เราจำเป็นจะต้อง copy key ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะเอา key ตรงนี้ไปให้คนอื่นนะ เราจำเป็นที่จะต้อง copy key ตรงนี้ ส่งไปให้คนที่เราต้องการจะ invite ก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะเกิดอาการภาพค้าง เดี๋ยวอะไรยังไงบ้างที่เป็นข้อจำกัด เดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีหลังนะครับ ผมจะโชว์ให้เห็นหน้าจอก่อนว่า ตอนนี้เราทำอะไรกันได้บ้างนะฮะ Banner นะครับ เราเรียกได้ตามปกตินะฮะ ลองดูซิ อันนี้เป็น title ที่ผมใช้ตอนไลฟ์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะฮะ ปึ้ง จะเห็นว่าตอนนี้ title มันขึ้นแล้ว แต่ทำไมฮะ เล็กมาก <laughs> แม่งเล็กแบบว่าเล็กนิดเดียวนะฮะ มองอยู่ด้านล่างนี่นี่เอ๊ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่นี่ตรงนี้เห็นไหมฮะ เล็กมากนะครับ แต่ว่าก็เพียงพอที่จะทำให้เรารู้ว่าโอเคอ่ะ มันขึ้นอยู่นะฮะ มี title ขึ้นอยู่ แล้วเวลาเราจะลบเราก็แค่จิ้มเอานิ้วแตะ เหมือนกันกับเวลาที่เราคลิกบนหน้าจอนะบน StreamYard บน พี ซี หรือว่าแล็ปท็อปนะฮะ เวลาที่เราใช้งานบน Chrome เราอยากได้ title อะไรเราคลิกใช่ไหมฮะ อ่ะ title ก็ขึ้นมา เราอยากจะซ่อนเราก็คลิกอีกทีหนึ่ง มันก็จะหายไปใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันกับคอมเมนต์เวลาที่เราต้องการจะกดคอมเมนต์ใครขึ้นมา เราก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของแบรนด์ส่วนของอะไรที่เราเคยทำไว้นะครับ สามารถใช้งานได้ทุกอย่างตามปกตินะ ดีตรงที่มันทัชได้ เนี่ย แตะไปเห็นไหม อะไรที่เราเคยสร้างเอาไว้เราแตะแตะแตะปุ๊บมันก็ขึ้นมา ฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าถ้าหากว่าเรากำลังทำงานอยู่บน Android Tablet ที่จอใหญ่สักหน่อย มันน่าจะทำงานสะดวกกว่าบนมือถือ บี แปด อะไรอย่างนี้บ้างนะฮะ แต่ว่ามันได้เปรียบยังไงรู้ไหม ถ้าหากว่าเป็นโทรศัพท์เครื่องเล็กๆเนี่ยครับ เราสามารถเอาขึ้น gimbal ได้ใช่ไหม เราอยากจะเคลื่อนที่นุ่มๆอะไรอย่างนี้ เราสามารถทำงานได้เลยนะฮะ เนี่ย private chat setting ทุกอย่างเซตได้เหมือนกับอยู่บน พี ซี หมดเลยนะครับ ก็เป็นทิปและก็วิธีง่ายๆที่ทุกคนน่าจะทดลองได้นะสำหรับทุกคนที่มีโทรศัพท์มือถือ Android Phone อยู่กับตัวนะครับ แต่หลังจากที่ทดลองแล้วมันก็มีติดขัดขัดอยู่บ้างนิดหน่อย ความติดขัดอย่างแรกเลยนะฮะที่ผมเจอขณะที่ใช้งานคือเราไม่สามารถ share screen ได้นะครับ คือเนื่องจากว่ามันอยู่บนโทรศัพท์มือถืออ่ะบางที share screen ไปอาจจะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะฮะอ่ะผมจะลองจิ้มตัว share screen ให้ดูนะครับปึ๊บอ่ะมันก็จะบอกว่าเนี่ยหน้าต่างบอกมาเหมือนกับหน้าต่างเวลาที่เราทำการ share screen บนตัว พี ซี นะกดปุ๊บเนี่ยมันบอกว่า share screen อ่า screen sharing was cancel cancel ไปเลย เรายังไม่ทำอะไรเลย <laughs> cancel ไปแล้วนะฮะ นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถ share screen ได้นะครับ เมื่ออยู่บนโทรศัพท์ Android นะ แต่ว่าเราก็ยังสามารถใช้งานฟังก์ชันอื่นๆได้นะ ส่วนที่ผมติดขัดมันคืออะไรนอกเหนือจากการ share screen นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกคนฟังกันนะฮะ จากที่ได้ลองไลฟ์ไปนะครับที่เพจ Facebook ของผมนะครับ เมื่อวันก่อนนะ ก็ได้พบว่าการไลฟ์บนโทรศัพท์มือถือ Android เนี่ย มันดีอย่างหนึ่งตรงที่เราเคลื่อนที่ไปไหนก็ได้ เราจะนั่งตรงไหนก็ได้ แต่อย่างแรกเลยนะครับ จอมันเล็กไงนะฮะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้คือ จอมันเล็กมากอะและด้วยความที่จอมันเล็กมากเนี่ย บางทีคือตอนนี้ทุกคนดูเนี่ยมันเหมือนกับมันใหญ่ใช่ไหมฮะ แต่อย่าลืมนะมันอยู่บนโทรศัพท์เนี่ย จอแบบเล็กนิดเดียวนะฮะ ลองย่อสเกลลงเหลือแค่ขนาดแบบอยู่บนมือแค่นี้แล้วเราจิ้มเนี่ย มันลำบากมาก ผมบอกเลย อ่ะ เดี๋ยวผมเป็นจอใหญ่ปึ๊บ อ่ะ เนี่ยนะครับ ทุกอย่างมันอยู่แค่เนี้ย เออแล้วการที่เราจะ control ทุกอย่างด้วยหน้าจอขนาดเท่านี้เนี่ย มันก็มีความลำบากประมาณหนึ่งนะ เนี่ย แม้ว่า interface ทุกอย่างมันจะมาครบ แต่การที่เราจะเล็งแล้วจิ้มเนี่ย ด้วยนิ้วอ้วนๆของเราเนี่ยฮะมันก็ ค่อนข้างประมาณหนึ่งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าทุกคนมี ตัวแท็บเล็ต Android นะครับ มันอาจจะใช้งานได้ง่ายกว่านี้มาก ซึ่งผมขายแท็บเล็ต Android ทิ้งไปแล้วอ่ะ ขอโทษ <laughs> เลย test ให้ดูไม่ได้นะฮะ นี่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การที่ เรา จะมีข้อจำกัดในเรื่องของช่วงเลนส์นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้แค่เลนส์ตัวโทรศัพท์เท่าที่ตัวโทรศัพท์มือถือเรามีแค่นั้นนะฮะ เราไม่สามารถแบบ มีช่วงเลนส์แปลกๆทำหน้าชัดหลังเบลออะไรเหมือนอย่างที่ผมกำลังทำการ record อยู่บนหน้า พี ซี แบบนี้ได้นะครับ อีกเรื่องที่น่าจะเป็น point เลยก็คือ กำลังของโทรศัพท์ Android นะครับ แม้กระทั่งผมลองบน Mi แปด ที่เป็น ถือว่าเป็น flagship ตัวหนึ่งนะของ Xiaomi เนี่ยเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ย ขณะที่กำลังไลฟ์นะเมื่อทุกคนไปดูคลิปที่ผมทำเอาไว้เนี่ยก็จะรู้ว่ามันก็ยังมีอาการกระตุกบ้าง ไม่ smooth บ้าง ในบางช่วงบางจังหวะเหมือนกันนะฮะอันนี้มันก็น่าจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ของโทรศัพท์มือถือเองนะฮะ ซึ่ง ถ้าหากว่าใครมีโทรศัพท์มือถือที่แรงกว่านี้ อาจจะทำได้ smooth กว่านี้ก็ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ได้ test <laughs> ถ้าใครอยากจะลอง test ดูก็ได้ก็คือบนหน้าจอโทรศัพท์มือถืออันนี้นะฮะ ตอนที่ผมทำการไลฟ์เนี่ย ถ้าใครดูภาพที่ผม cap เอาไว้จะเห็นว่าพอมีคุณไบร์ทมีพี่ฮีแล้วเนี่ยสามคนเนี่ยมันเต็ม max แล้วนะครับ มันเต็มสกรีนแล้ว เราไม่สามารถแบบจะสลับคน swap คนได้มากกว่านี้เนี่ย แล้วเมื่อไลฟ์ไปนานๆนะครับ ยิ่งจำนวนคนมาก มันก็เหมือนกับว่ามันจะต้องใช้กำลัง ของ ซี พี ยู ของการประมวลผลในตัวโทรศัพท์มือถือมากขึ้น ผมจะมองเห็นภาพบนจอโทรศัพท์มือถือเนี่ย lag ไปหมดเลยนะภาพมันไม่ได้ smooth เหมือนอย่างที่เราเห็นบน พี ซี นะครับ พอมัน lag ไปหมดทุกอย่างเนี่ย ตามคลิปที่ผมถ่ายเอาไว้ประกอบนะ ระหว่างที่กำลังทำไลฟ์อยู่เนี่ย จะเห็นว่าผมจะต้องจิ้มบนหน้าจอโทรศัพท์ครั้งสองครั้งเหมือนกัน กว่าที่ตัว title หรือว่ากว่าที่คอมเมนต์ของแต่ละคนมันจะปรากฏขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าถามว่า รวมๆแล้วมันสามารถใช้งานได้สะดวกไหมเวลาที่ไปนอกสถานที่ ก็ลองดูมันแล้วแต่กรรมแต่วาระแล้วแต่โอกาสที่คนจะใช้งาน ลองนึกถึงว่าเรานั่งบน ร้านกาแฟอะไรสักที่หนึ่งนะบรรยากาศสวยๆ เอาโทรศัพท์มือถือตั้งนะฮะแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนๆผ่านไลฟ์ด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ไอ้นี่ก็น่าจะ happy อยู่ใช่ไหมครับ หรือสำหรับผู้สื่อข่าวนะที่ผมทำให้ดูเมื่อวาน ผมสามารถเดินไปไหนมาไหนก็ได้ แล้วก็ให้พี่พิธีกรหรือว่าแขกรับเชิญนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของหน้าจอ แล้วก็บรรยายไปด้วยได้ว่าเหตุการณ์ที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้านี้ มีความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงก็เป็นอีกรูปแบบรายการที่เราสามารถทำได้เหมือนกัน โอเคฮะ คลิปนี้ก็เพียงพอเท่านี้ก่อนนะครับ ลองไปทำกันดูสำหรับคนที่มีโทรศัพท์มือถือ Android นะครับ นี่คือวิธีการใช้งาน StreamYard แบบพกพาครับผม